มาแล้วครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ ก็ พามาชมขึ้นของนะครับ ขึ้นของลูกค้าจากลพบุรี นะครับ เอาดอกมาใส่อยู่นี่นะครับ
ได้ไหม
8ใบนะครับ ตัวนี้
ไม่ได้นะ
นะครับ ดอก Challenger 650 นะครับ รุ่นที่มีน็อต ตั้งเอา
ด้านหลังตั้งเอา
ด้านหลังตั้งเอา
นอนไม่ได้ เหมือนลี่
ด้านหลังตั้งเอา
กี่ตัว ไม่เกี่ยวเอง
นะครับ นี่นะครับ อยู่ลพบุรีนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้ฟัง น้ำเสียงไปฟังได้นะครับ นี่นะครับ วันนี้ มาเป็นๆนะครับ มาถึงโรงงานนะครับ บุกมาถึงโรงงาน นะครับ8ใบนะครับ สเปคตัวนี้อยู่ที่ใบละ 3,800 นะครับ ใบละ 3,800 นะครับ จะเป็นหูจับเหล็กตะแกรงปั๊มขอบมุมยางนะครับ ตัวนี้ นะครับ ไม่ใช่ขอบเหล็กนะครับ เป็นขอบมุมยาง เป็นขอบพลาสติก นะครับ ขอบมุมพลาสติกอย่างนี้นะครับผม ใบละ 3,800 นะครับ ตัวนี้ หูจับก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นหูจับเหล็กนะครับ อย่างนี้ได้อยู่เนาะพี่เนาะ ได้เนาะ นี่นะครับ วงอะไรนะพี่ชื่อวงอะไรนะครับ
ชอปเปอร์มิวสิคครับ
Chopper Music นะครับอยู่ลพบุรีนะครับผม
ลพบุรี
นี่นะครับ ติดต่องานได้นะครับ ติดต่องานได้
วงเล็กๆครับ
วงไม่เล็กแล้วครับ ตู้ไปขนาดนี้
ยอดจริงต้องมาเห็นกับตาครับ
ครับผม
ต้องลองกับหู
หนึ่ง หนึ่งสอง
นี่นะครับ บุกมาถึงโรงงานตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เอ้ย มาถึง สังขะเมื่อคืนนะครับ ไปนอนพักก่อนนะครับ ออกลึกไหม ออกเกินไหมน้องหน่อย ออกเกินไหม ได้ไหมพี่แบบนี้
ได้
ได้อยู่เนาะ เดี๋ยวรัดให้มันแน่นมันก็อยู่เนาะ
ตัด
ครับ
ถ้าตัวนี้เราตั้ง มันจะเล็ก
ใช่ใช่ตั้งไหม เดี๋ยวตั้งดีกว่าผมว่า
ตั้งจะได้เข้า
มันจะได้สูงเท่ากันด้วย
เคยเข้ามาอีก
เอาใบนี้ลงก่อนก็ได้อ้วน ลงแค่อันนึงแล้วก็ตัวนั้นเทิร์นขึ้นมานี่ก็ได้
น่าจะ มองกว้าง
เอาตัวนั้นน่ะลงอ้วน ประมาณนี้เลย วางบนนี้เลยบนนี้เลย พลิกตัวนั้นมา พลิกสองอันมาได้ไหมอยู่ไว้หลังนี้แล้วก็พลิกตัวนั้นยืนเอาเลย ไม่ต้องลง ดึงหูจับได้ไหม ตอนนี้กำลังวางแผนกันนะครับว่าจะขึ้นแบบไหนนะครับให้หมด <laughs> ไม่เอาไว้ป่ะครับ <laughs> อ๋อดันตู้ถอยมา อ่ะ มา โอเคเอาดันไปนั้นมาด้วยโอเค โอเค นั่นละทู จับไว้ วางยกออกไปข้างหน้าก่อนก็ได้ไหม ทูยกออกไปดันไปข้างหน้าเองอ่ะ เองไปรับฝั่งนู้น อ่ะทูหลบฝั่งนู้น
ยกขึ้นมานี่
ยกขึ้นไปนู่นเลย ไปกลับอยู่ตรงนู้นเลย นั่นแหละ พับรับพลิกโอเค นี่นะครับ ข้างหลังนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แบบนี้ใบละ 3,800 เท่านั้นนะครับผมนี่นะครับจะเป็นหูจับนะครับสีนะครับสวยเม็ดประกาย สวยแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขอบมุมยางอย่างนี้นะครับเป็นหูจับเหล็กนะครับก็แล้วก็จะตะแกรงปั๊มนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็เบอร์โทรอยู่นี่นะครับ ชัดไหมครับนี่นะครับเบอร์โทรนะครับตามนี้เลยนะครับ WR นะครับ ตู้จะชื่อเป็นตู้ WR นะครับผมแล้วก็เบอร์โทรก็ 090-1816893 นะครับผม นะครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม